เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน Luckin Coin ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปี เติมผ่าน ID Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจไม่ refund 100%แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line @luckin หรือ Facebook Fanpage Luckin Coin หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง Luckin Coin นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมในวันนี้นะครับเรามาดูกิจกรรมนี้กันดีกว่านะหลังจากดูกิจกรรม UCL มา2คลิปแล้วนะ ก็กิจกรรมนี้นะครับผม Icon Journey นะครับ ในวันนี้นะผมก็เก็บ ไอแต้มเนี้ยครบแล้วนะเนี่ยไอแต้ม โทเค็น Icon Journey เนี่ยครบ300แล้วนะครับ ก็วันนี้จะสามารถรับตรงนี้ได้แล้วแล้วก็จะปลดล็อกบทถัดไปนะครับก็คือนี่เลย บท master นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าปลดล็อกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะกดเลยเนี่ยครบแล้วเนี่ย โอเค ได้เป็นเงินกับปลดล็อกบทถัดไปนะครับ ไหนไปดูดิ master ปลดแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้คืออะไร ไปที่การแลกเปลี่ยนไหนลองกดดิ โทเค็นซีดาน1แล้วก็โทเค็น Icon Journey อ้าว ใช้โทเค็นอีกตั้ง70อ่ะมีไม่พอดิทั้งนั้นอ่ะ แล้วก็มีซีดาน85 drop กับโทเค็นซีดาน2อ๋อ ก็คือแจกซีดาน85นั่นแหละแต่ว่าจะต้องเก็บโทเค็น Icon Journey มาให้ครบก่อนนะอีก70เลยนะ แล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะ แล้ววันนี้เล่นยังไงอ่ะ อันนี้เล่นไม่ได้ด้วย น่าจะต้องรับอันนี้ให้ได้ก่อนปะใช่ต้องรับซีดานให้ได้ก่อนนะถึงจะเล่นตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้เลยนะ ทุกอันเลยอ่ะทุกอันเลยใช่ แสดงว่าต้องไปเล่นอันเก่าต่อเลยถ้างั้นอ่ะ ต้องไปเล่นอันเก่าก่อนนะ ไปเล่นระดับเนี่ยไปเล่นอันเนี้ย Elite เนี่ย ไปเล่น2อันเดิมปะ ใช่ไปเล่น2อันเดิมนะครับรับวันละ15รับวันละ15ให้ครบ เนี่ยให้ครบอีกที่เหลือเนี่ย ขาด70ใช่ไหมก็เอา70หาร15นี้ได้เท่าไหร่70หาร15ก็5วัน ก็เล่นที่เดิมอ่ะให้ครบ5วันประมาณ ก็จะได้รับซีดานนี้ พอรับซีดานตรงนี้ได้ปุ๊บก็จะสามารถเล่นพวกนี้ได้แล้ว แล้วตรงนี้เล่นได้ถึงไหนอ่ะแล้วก็เล่นได้ถึง2จุดนี้เหมือนเดิมบ้าสุดท้าย แต่จะเป็น drop 15กับ30โอเคแล้วตรงนี้ใช้เท่าไหร่ตรงนี้ใช้ 1,300 โอ้โห ต้องนั่งคำนวณดีแล้ว เดี๋ยวคำนวณแป๊บคำนวณยังไงก็เดี๋ยวเอา ทุกช่องนี้นะมารวมกันให้หมดเลยนะครับเนี่ยในหน้าใหม่เนี่ยหน้า master เนี่ยได้เท่าไหร่ผมไปรวมมาแล้ว มันได้385นะ ในวันแรกที่เราเปิดให้เล่นตรงนี้ได้นะก็คืออีก5วันข้างหน้านะครับมันได้385แล้วเดี๋ยวเราจะต้องวนเล่นตรงนี้กี่รอบเนี่ยถึงจะครบนะ ถูกไหมก็ต้องเอา 1,300 ที่ต้องเก็บเนี่ยไปลบด้วย385มันได้เท่ากับ915นะครับ แล้วไอ้2จุดเนี้ยที่เราเล่นทุกวันเนี่ยมัน drop เท่าไหร่15กับ30มัน drop วันละ45ใช่ไหม ก็เอา915เนี่ยหารด้วย45เลยครับ915หาร45ก็เท่ากับ 20.333 วันก็คือ21วัน ถึงจะสามารถรับตรงนี้ได้ โอเคเข้าใจแล้ว ก็รวมทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังก็คือรวมทั้งสิ้นเนี่ย ต้องเก็บ ตรงนี้มาอีก70ถูกไหมเก็บ70จากบทเก่าก็คือ Elite ตรงนี้ ใช้เวลา5วัน แล้วพอปลดล็อกได้ปุ๊บ5วันเนี่ย ก็ต้องมาเล่นตรงนี้วนซ้ำอีก21วันนะ เพื่อที่จะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับผมรวมๆแล้วก็เป็น5วันบวก21วันก็คือ26วันนะครับ เอาจริงๆตีกลมๆมาเลยไหมว่าเดือนหนึ่งก็ได้ <laughs> แต่เป๊ะๆเลยก็คือ26วันประมาณนะครับ26วันก็น่าจะประมาณ วันที่22 23เดือนหน้าป่ะเดือนพฤศจิกายนนะครับถึงจะสามารถรับตรงนี้ได้นะครับ เท่าที่ผมไปนั่งไล่ดูปฏิทินมานะ ประมาณช่วงนั้นนะครับผม พอรับตรงนี้ได้แล้วไงต่ออ่ะมันก็จะปลดล็อกบทถัดไปถูกไหมก็คือตำนานเนาะ ซึ่งตำนานก็น่าจะต้องใช้เวลาเล่นเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเล่นนานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพอมันเปิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ต้องมานั่งคำนวณกันแบบนี้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าให้ผมเดาเลยนะไอ้บทตำนานเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บตรงเนี้ย คงเป็นรับซีดานเหมือนกันนะแต่จะเปลี่ยนเป็นซีดาน88แล้วพอรับซีดาน88ได้ปุ๊บเราก็ต้องมาเล่นในพวกนี้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนถึงสุดปลายทางตรงเนี้ย แต่ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนนะจากการรับปกติเป็นปลดล็อกบทถัดไปถูกป่ะมันไม่มีบทถัดไปแล้วไงมันอาจจะเป็นให้รับซีดาน92นะครับผมซึ่งซีดาน92เนี่ยก็น่าจะต้องใช้แต้มจำนวนหนึ่งแหละในการแลก แล้วมันใช้แต้มเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้องมานั่งวนเก็บอีกกี่วันก็ว่าไปซึ่งเวลาในการเก็บก็น่าจะเป็นเดือนแหละผมว่าไอซีดาน92เนี่ยก็จะได้ดีไม่ดีเดือนกว่าๆด้วย มันก็อยู่ที่ EA อ่ะจะกำหนดแต้มเท่าไหร่นะในบทตำนานในที่สุดปลายทางตรงนี้นะถ้ายิ่งแต้มเยอะก็ยิ่งใช้เวลาเยอะนะครับ แต่ก็แค่เดานะ เดี๋ยวยังไงก็พอมันเปิดจริงๆมาก็ค่อยมารอดูแล้วกัน เดี๋ยวผมอัปเดตให้แน่นอนนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับไอเรื่องซีดานเนี่ยตามกันไปยาวๆนะครับผม แล้วเมื่อวานนะผมเล่นตรงนี้นะ Elite เนี่ยเล่นตรงเนี้ยแล้วผมได้ซีดาน82มาอีกตัวหนึ่งด้วยเว้ยเนี่ยมัน drop เนี่ยขอขิงหน่อยนะครับผม ผมคิดว่า น่าจะเป็นดวงว่ะเพราะว่ามันเป็นเขียนว่ารางวัลที่เป็นไปได้นะผมน่าจะดวงดีนะเมื่อวานแม่ง drop มาพอดีนะยังไงใครเคยได้ drop ตรงนี้นะครับหรือได้พร้อมผมเมื่อวานอะไรไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมหรือมีใครได้ drop ตรงนี้มากกว่า1รอบบ้างไหม ผมสงสัยมากเลยว่ามีใครดวงดีขนาดนั้นไหมนะก็สามารถมาโม้กันได้นะครับผมจะรออ่านคอมเมนต์นะครับ โอเคครับสำหรับอัปเดตกิจกรรม Icon Journey นะหรือจะเรียกว่ากิจกรรมซีดานก็ได้นะ ในวันนี้นะก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผมหลังจากปลดล็อกระดับ Master มาได้แล้วเนี่ย ก็สรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันก็คือเราจะต้องไปเล่นเก็บแต้มนะครับ ในที่เก่านะ Elite แล้วก็เอามารับซีดาน85ให้ได้นะพอรับซีดาน85ได้ปุ๊บเราก็ต้องเล่นพวกนี้ให้ครบ พอเล่นพวกนี้ให้ครบปุ๊บเราก็จะต้องมาเก็บแต้มอีกเพื่อที่จะปลดล็อกตรงนี้นะครับผมนี่ 1,300 เนี่ยปลดล็อกตรงนี้ได้ปุ๊บก็จะเปิด ตำนานให้เราเล่นต่อนะครับ ก็ใช้เวลาเล่นทั้งสิ้นเนี่ยเพื่อที่จะเก็บแต้มให้ครบนะครับ 1,300 เนี่ยประมาณ26วันนะครับถึงจะเปิดตำนานได้นะก็ประมาณเท่านี้เลยนะผมสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังเล่นกิจกรรมนี้อยู่นะ Icon Journey นะครับ ก็ต้องใช้เวลาเล่นนิดนึงนะกิจกรรมนี้อย่างว่าเหมือนซีซั่นที่แล้ว Icon Journey กว่าจะได้ต่อเลยนะในซีซั่นที่แล้วก็ใช้เวลาเล่นพอสมควรนะประมาณ3เดือนกว่าๆ4เดือนอยู่เหมือนกันนะ กิจกรรมซีดานเนี่ยจะใช้เวลาเล่นนานนี่ก็ไม่แปลกนะผมว่าแต่เดี๋ยวสุดท้ายก็จะได้ของรางวัลนะที่ EA บอกนะก็คือซีดาน92นั่นแหละเชื่อผมดิมันแจกอยู่แล้วนะไอเรื่องแจกเนี่ยมันแจกแล้วไม่ต้องห่วงนะครับผม ยังไงก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตนะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้แน่นอนนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆเกม EA Sport FC Mobile อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผมโดเนทนะครับหรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับไงวันนี้ก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย